นี่ไมโครไมโครคีบ ตัวสามตันนะครับ มาดูกันขุดล้มตอยางอะเอ้ยล้มต้นยาง เนี่ยขุดตรงเนี้ย ขุดตรงหน้าต้นมันตรงเนี้ย อ่า ตรงนั้นแหละ หน้าขุดตรงนั้นแหละ อ่า เดี๋ยวลองกดดูกัน ว่าจะลงไหม ได้แล้ว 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 ลองดูครับ ไปไหมครับ ไปไหม ไปไหม โอ้ย โอเคครับ ล้มไปอย่างง่ายดาย แล้วเราก็เอาเครื่องตัดโคนครับ เหมือนเดิม